AB on the track, yeah.
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการหมากแข้งพาเลาะซีซั่นใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการนะคะ ชื่อดีมค่ะ มารับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนพี่ต้นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมายึดรายการนี้ด้วย ใช่ไหมคะพี่ต้น เอ้าพี่ต้นเปลี่ยนไป พี่ต้นไปไหนเอ่ย ไม่เป็นไรค่ะ เราไปล้อกันเองก็ได้ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองค่ะ แล้วจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ มีสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจมาก และน่าจะมีเบาะแสพี่ต้นกับญาติพี่ต้นนั่นเองนะคะ งั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ <laughs>
AB on the track, yeah.
ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์หอยหิน 150 ล้านปีนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีหอยหินแตกต่างกัน และมีหลายชนิดมากๆเลยนะคะ เรามาเดินดูรอบๆกันเลยดีกว่าค่ะ เฮ้ผู้ชายคนนี้คุ้นๆจัง เอาพี่ต้นมาได้ไงอะคะ นี่มันรายการหนูนะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ หนูยึดแล้ว
ถึงว่าเมื่อเช้าตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือน เจ็บๆหลังรู้สึกเหมือนจะโดนแทงข้างหลังตรงนี้เหมือนรายการเริ่มไปแล้วใช่ไหม สรุปแล้วมันไม่ใช่รายการผมแล้วใช่ไหมตอนนี้ อ่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเรามาถึงตรงไหนกัน
ตอนนี้นะคะดีมก็พาท่านผู้ชมนะคะ เดินดูหอยกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วเราได้อะไรข้อมูลอะไรบ้าง ก็คงเหมือนกับที่พี่เดินตอนเดินเข้ามาเนาะพอเราเดินเข้ามาทีแรกเนี่ยเราจะเจอเป็นแบบด้วยความที่ที่นี่เป็นคือพิพิธภัณฑ์หอย150 ล้านปีพอเข้ามาเราจะเจอ ตู้ที่เก็บซากฟอสซิลอยู่ต่างๆเนี่ยเรียงตามเส้นทางมาแต่ทีนี้ตัวที่จะให้ข้อมูลเราจริงๆอ่ะมันอยู่ในนี้กำลังยืนดูอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นทำเหมือนโฮโลแกรม holographic ให้เรายืนดูแบบว่าประวัติของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเริ่มจากปีไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูด้วยกันนะครับผม
พิพิธภัณฑ์หอยหิน 150 ล้านปี และซากฟอสซิลไดโนเสาร์ ตั้งอยู่บ้านห้วยเดื่อ ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เดิมเป็นเหมืองหินทราย มีการระเบิดหิน ทำให้เกิดหน้าผาสูง ซึ่งพบซากเปลือกหอยโบราณ เหมืองถูกทิ้งร้าง ชาวบ้านได้เข้าไปพบหินที่มีลักษณะคล้ายเปลือกหอยที่สวยงาม ชาวบ้านจึงขุดมาขายเป็นจำนวนมาก เมื่อกรมทรัพยากรธรณีได้เข้ามาสำรวจ ก็ได้พบว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์เปลือกหอยกาบคู่ มีอายุอยู่ในยุคจูราสสิกตอนปลาย เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราเดินไปดูรอบๆแล้ว เราก็คงจะได้
เดี๋ยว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  ตอนนี้มันไม่ใช่รายการพี่แล้วใช่ไหม
อะไรคะพี่ต้น
โอเคโอเค ตอนนี้พี่ทำอะไรผิดไปเนี่ยตกลงตอนนี้เราเข้าไปดูที่ พิพิธภัณฑ์หอยหิน150 ล้านปี น้องดีมคิดว่าไงบ้างสำหรับพื้นสถานที่แห่งนี้
ค่ะสำหรับอาคารแรกนะคะ ก็มี ซากฟอสซิลนะคะ แล้วก็ยังมีอีกอาคารหนึ่งที่น่าสนใจกว่านี้ค่ะ ก็คืออาคารฟอสซิลเหมือนกันค่ะ ที่เป็นฟอสซิลไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวหอยหินเนี่ยด้วยความที่อายุมันมีถึง150 ล้านปี มันอยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์เราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วในภาคอีสานเนี่ยมันมีพื้นที่หลายๆจังหวัดที่จะขุดพบซากไดโนเสาร์เราคิดว่าที่หนองบัวลำพูแห่งเนี้ยน่าจะมีซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ด้วยนะครับซึ่งในอาคารแรกเนี่ยจะมีแต่ฟอสซิลของหอยหินเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่จากที่อ่านด้วยตัวน้องดรีมเองเป็นคนหนองบัวลำพูน่าจะพาพี่ดูในอีกอาคารหนึ่งได้ว่าที่พื้นที่หนองบัวลำพูแห่งเนี้ยมันมีนอกจากตัวฟอสซิลของหอยหินที่ว่านี้แล้วมีตัวอะไรอีกในยุค 150 ล้านปีที่แล้วนะครับ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สถานที่แห่งนี้ได้พัฒนาเป็นพิพิธภัณฑ์ จัดแสดงเรื่องราว วิวัฒนาการของพืช สัตว์ มนุษย์ ไดโนเสาร์ ซากดึกดำบรรพ์ ยังได้มีการจำลองหน้าผาที่พบซากหอยหิน เรื่องราวความรู้ทางธรรมชาติ และธรณีวิทยาของจังหวัดหนองบัวลำภู ที่เป็นแหล่งค้นพบที่สำคัญควรค่าแก่การศึกษา แต่จะน่าสนใจแค่ไหน เราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ข้างในกันแล้วนะคะ มีหลายโซนให้คุณผู้ชมได้เลือกชม มีการจัดแสดงภายในอาคาร พิพิธภัณฑ์หอยหินโบราณ 150 ล้านปี จัดแสดงนิทรรศการเรื่องราวของซากฟอสซิลหอยหินโบราณที่อยู่ในยุคจูราสสิกตอนปลาย หอยหินสองกาบคู่ที่ถูกค้นพบในบริเวณบ้านห้วยเดื่อ และยังมีไดโนเสาร์ซากฟอสซิลในเขตภาคอีสาน รวมทั้งเรื่องราวของไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ กระดูกและรอยเท้าของไดโนเสาร์ที่ถูกค้นพบในเขตตำบลโนนทันให้ได้ศึกษากันด้วยค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการมาเที่ยวในวันนี้พิพิธภัณฑ์หอยหิน 150 ล้านปีและไดโนเสาร์นะครับผมน้องดีมมาที่นี่เคยมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เคยมาแล้วค่ะ
ตัวผมเองก็เคยมาแล้วแหละแต่ก็ไม่เคยเดินละเอียดขนาดนี้นะครับผมก็สำหรับ ข้างในทั้งสองอาคารรวมถึงบริเวณด้านนอกที่เราไปดูกันมาเนี่ยก็จะเป็นแหล่งให้ความรู้หลายๆส่วนนะครับผมก็จะมีการจำลองธรรมชาติซึ่งถามว่าเหมือนไหมมันก็ คงเราไม่มีใครเกิดทันอ่ะตรงนี้มันก็คงเหมือนแต่ว่าจำลองให้เราเห็นภาพว่าในอดีตในยุคโบราณเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งจริงๆในสตอรี่ในเรื่องราว
อืม
มันก็มีเกี่ยวโยงไปถึงจังหวัดอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะใช่แล้ว
สำหรับพันธุ์ไดโนเสาร์ที่น้องดีมได้เล่าให้ฟังนะครับผมว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างน้องดีมชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมสำหรับไดโนเสาร์
สำหรับดีมนะคะดีมชอบแรปเตอร์ตัวเล็กแต่ว่องไวมากเลย อืม
ชอบตัวโหดซะด้วยนะ <laughs> เป็นตัวโหดซะด้วย
มันเหมาะกับหนูเพราะหนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กบอบบาง
แล้วก็ดุ <laughs> ก็สำหรับหมากแข้งพาเลาะในซีซั่นใหม่นะครับที่เราเปิดมาตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามีน้องดีมมาช่วยอีกแรงนึงนะครับผมสำหรับในการที่จะพาเที่ยวไปในที่ต่างๆพาไปในสถานที่สนใจ จุดสำคัญของรายการคงไม่ได้เพียงแค่พาเที่ยวหรือพาเลาะอย่างเดียวตามแค่ชื่อรายการ แต่ว่าเราพยายามจะสอดแทรกความรู้ในสถานที่ต่างๆ ไปด้วยนะครับ ว่าในสถานที่เหล่านั้นเป็นยังไง การที่เราได้ดูจากคลิปสั้นๆ ของเราเนี่ยอาจจะ ได้ไม่เต็มที่นัก ยังไงก็อยากแนะนำให้มาเลาะเหมือนเรานี่แหละ ออกมาดูสถานที่จริงนะครับผมรวมถึงแม้แต่การต่อยอดจากตัวไดโนเสาร์ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เราจะพาไปที่ไหนอีกลองมาดูกันต่อไป
ค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับ EP หน้านะคะหมากแข้งพาเลาะจะพาไปที่ไหน รับชมตามเพจได้เลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ แค่ไลค์กับแชร์อาจจะไม่พอติดดาวด้วยนะครับผมไม่รู้จะชี้ตรงไหนเอาตรงนี้แหละนะครับผมกดติดดาวไว้ด้วยนะจะได้เห็นทุกโพสต์ของทางเพจด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปของหมากแข้งพาเลาะนะครับ วันนี้เราลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ